สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและ เอฟ ซี บอสโจ สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบล จะมาพูดมาเล่า เรื่อง การทำบุญกฐินที่ผ่านมา ของพ่อเอกแม่หน่อย หรือครอบครัว ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือซุปเปอร์สตาร์ น้อยของเราขวัญใจมหาชน สำหรับแม่หน่อยก็ ยังไม่ได้เดิน ไปกับ ลูกสาวเพราะต้อง เคลียร์พื้นที่ที่บ้านคือเอาของไปส่งทั้งเต็นท์บ้าง ถ้วยชามกะละมังอะไรต่างๆต้องเคลียร์ให้เรียบร้อย และ แม่หน่อยก็ได้อยู่เคลียร์กับ พี่สาว กับลุงที่มาจากจังหวัดสกลนคร ก็ยังไม่ได้กลับ เพราะ อยู่เคลียร์งานกับแม่หน่อย และก็สภาพบ้านของน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ได้เข้าสู่สภาพ ปกติ เรียบร้อยและงานบุญกองกฐินก็ เป็นที่เรียบร้อย ทำให้ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ร่วมทำบุญ แฮปปี้ มากๆเพราะผู้ร่วมทำบุญ เอฟ ซี ก็ ทุกสารทิศ ที่ร่วมมาทำบุญ และ และแม่หน่อยก็ได้สรุปยอด บุญกฐินเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกา หกเจ็ด เฉพาะยอดกฐิน คือ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น แปดพันสามร้อยยี่สิบห้าบาท อันนี้คือยอดกฐิน ไม่รวม กับอั่งเปาและยอดตักปลานะครับสำหรับอั่งเปาคือมียอดอยู่ ได้ คือมียอดได้ สามหมื่นบาท และยอด ตักปลาหรือสอยดาว ได้ เก้าหมื่นสามพัน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ไม่รวมกันนะครับ เน้นย้ำยอดกฐิน ครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือยอด หนึ่งล้านห้าแสน เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบห้า บาท อันนี้คือยอดกฐิน นะครับ และสำหรับปีหน้าก็พบกันใหม่ ในบุญกฐินของครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อย และน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในวันที่ สามสิบ ตุลา หกแปด และก่อนก็จะถึง สามสิบ ตุลา หกแปด ก็ประมาณปลายกุมกุมภามีนา แต่ยังไม่มีวันที่ ที่จะขึ้นบ้านใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบล เอาไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณครับ ขอฝากไลค์กดไลค์กดแชร์ ช่องน้อยๆ ให้กำลังใจส.โรจน์ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ